สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ส่วนหลังบ้านด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ Thuay Fu กับคลิป reaction อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ใส่ซับนะครับ แต่อาจจะมาใส่ทีหลังเพราะว่า ผมอัดสดเลยแล้วผมก็จะ reaction มันสดตรงนี้นี่แหละ เพราะงั้น ผมไม่รู้ว่า มันจะดีจะยังไงจะอะไรผมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาพิมพ์ reaction ไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ผมได้เห็นเพลง Tiamat นะครับของคุณแอเธอร์ ผมตื่นเต้นมากผมไปแอบฟัง spoil พี่นุ่มมา ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเพลงนี้นะครับ ก็เอาละใกล้ละ เขา ตอนนี้คือเป็นเวลา 1:17 น.นะครับ ซึ่งเพลงจะปล่อยตอน 1:20 อ่ะผมลุ้นอยู่เนี่ย ตื่นเต้นอะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น พิมพ์กันด้นสดตรงนี้ให้ทุกคนเห็นเลยนะครับ เฮ้ยเพลง ตื่นเต้นจะมาแล้วจะมาแล้ว ปลูกกุหลาบแดงไว้ให้เธอ 9,999 ดอก เลยนะครับคุณรัฐา โอ้ยตื่นเต้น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  อยากรู้ว่ามีใครตื่นเต้นที่รู้แล้วผมและหนึ่งคนผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับทุกคน อุ้ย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 จะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว ทุกคนโอ้จะเปิดแล้ว โอ้ย มายังมายังมายัง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ย อุ้ยอุ้ยถึงสุดแล้ว อุ้ย หัวใจจะวายยังยังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ฝากผ่านบท ฝากตัวตนของเราผ่านบทเพลงนี้ให้ไปถึงทุกคนด้วยนะคะ แน่นอนครับตื่นเต้นอุ้ย10แล้ว8ยังไงครับ หัวใจมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ตื่นเต้น อุ้ย โหสวยมาก โห
ยังมีทอแสงสุขสกาวนั้น ในเรื่องราวของวันวานดังตำนานที่ไม่ถูกกล่าวขานแล้วเลือนหายไป บนฟากฟ้าที่มันดูกว้างไกลเสียงจากใครนั้นดังขึ้นมา
มีซับให้ไหม ไม่มีเนาะ เนี่ยเธอหล่อมาก
ฉัน ถือกำเนิด ท่ามกลางความเงียบงัน
อ๋อ โอ้สวยมาก โอ้ งานช่วงหลังมาโหดมากขึ้นเรื่อยๆเลย อุ๊ยขนลุกอะ
ในดินแดนอันสุดศิวิไลความเกรียงไกรของพวกเรา ถูกยกย่องเชิดชูจากเขาเหล่าทองนภา ในปัญญาที่ไม่มีจุดหมายแต่ประจักษ์ไว้ในสายตา
เท่มาก ดันเสียงขึ้นอีกนิดนึงครับ
งดงามเหลือเกิน จนไม่อาจเก็บเอาไว้
โอ้ย
จะเมตตาบูชาประทานความสวยงาม
โอ้ my god โอ้ ขนลุกอุ้ยผมขนลุกมาก
จงเฝ้าดูประกายเรื่องรองสิ่งสวยงาม
อุ้ย สวยมาก มันดีมากอะ โอ้ my god
ฝันว่ามันจะงดงาม พันกลับดังปีศาจร้าย กลับกลายเป็นเหมือนดังกลีบกุหลาบแหลมคมที่แทงหัวใจ
อื ม
ฉันคือตัวแทนแห่งความโหดร้ายได้อย่างไร ที่ผ่านมา
โอ้
ดับสูญไป ชั่วกาล
นั่นสิ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่ส่วนใหญ่ตัวแทนของมังกรจะเป็นตัวแทนของความชั่วนะคะ
เสียงนินทาที่ยังอยู่รายล้อม พร้อมจะเหยียบย่ำเราไป
โอ้
จะต้องฝืนทนไปอีกแค่ไหน ไม่รู้เลย ต่อให้ปิดกั้นตัวเราสักแค่ไหน ลบตัวตนเท่าไรก็ไม่พอ นี่ฉันกำลังฝืนไปเพื่ออะ
โอ้
ไร
ย
ทอแสงประกายรำไรที่ปลายขอบฟ้า จุดบดบังให้ชีวิตอ่อนล้า
อ
เศษซากของความไว้ใจยังเจ็บปวดโหดร้ายทรมาน
ื ม
ฝันที่หวังจะงดงาม มันกลับพังแตกสลาย สุดท้ายแค่ขอให้หายใจ ยังมากเกินไปหรือไง
โอ้ story แบบ ผมอยากร้องไห้
ฉันคือตัวแทนแห่งความหมดหวังได้อย่างไร พยายามไปเท่าไรก็สูญเปล่า
โอ้ย พี่แมกนัมพี่แมกนัมเป็นคนทำร้ายคุณแอเธอร์เหรอครับเนี่ย โอ้ย อุ้ยแต่ story แบบ เขาเขียนมาดีอะ
กลับมายังที่เดิม
อืมน้องดีมอันนั้นน้องดีมใช่ไหมครับ
ที่จากลา อ่อนแอสักเท่าไร รอยน้ำตา ค่อยๆเลือนหาย
โอ้แชทแบบ
หากแสงประกายสุดท้ายที่ยังลุกโชน
ร้องไห้กันหมดละ
ดังไฟ กลับคืนละวันอันสวยงาม
อืม
ฝันที่เคยทรมานถูกกลบฝังให้สิ้นไป จากนี้จะมีแค่เปลวไฟ ที่คอยนำทางของใจ ฉันคือตัวแทนแห่งความสวยงามจากนี้ไป
โอ้ สวยมาก
จะกัดฟัน
สวยมาก
ยอมรับมันต่อจากนี้
อันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหม อันนี้คือชุดใหม่ใช่ไหมครับ โอ้ my god ทุกคนมันดีมาก ก็คือตอนนี้ story ก็ กอบกู้อยู่ด้วยกัน
ยังมีทอแสงสุขสกาวนั้น ในเรื่องราวของวันวานดังตำนานที่ไม่ถูกกล่าวขานแล้วเลือนหายไป บนฟากฟ้าที่มันดูกว้างไกลเสียงจากใครนั้นดังขึ้นมาฉันถือกำเนิดท่ามกลางความเงียบงัน
คุณเป็ด โอ้ my god ผมว่ามันต้องมี story ต่อครับ ผมว่ามันต้องมี story ต่อทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มี story ต่อ โอ้โห รู้สึกทีมทำงานเบื้องหลังค่อยๆเยอะขึ้นนะครับ แต่ก่อนรู้สึกไม่แบบเยอะขนาดนี้ อ๋อแต่ถ้าเทียบกันจริงๆนับว่า ทีมค่อนข้างน้อยใช่ไหม ถ้าเทียบกันแล้วกับแบบ ผมเปิดไหนๆก็ มาแล้ว เพิ่งเห็นว่าดูในความ ภาพ 70 มาโดยตลอด ปังมากนะครับ ทุกคนดูแชทแตกแตนมาก สวยมากอุ้ยผมชอบมาก ผม เอ้ย คือขนลุกอะ แล้วแบบ ทุกคนคือมันมีฉากนี้ อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ว เนี่ย มีฉากคุณเป็ดถือขึ้นมาอย่างนี้แปลว่า แล้วมีพี่นุ่มอยู่ข้างๆ แปลว่า เราต้องมี story ต่อ ต้องมี story ต่อแน่นอน แล้ว เฮ้ย คือตอนแรกเสียงคุณแอเธอร์เศร้าเศร้าแบบเศร้ามาก แล้วใช่ช่วงหลังมาเริ่มเป็นความแบบฮึกเหิมขึ้นมา แล้วผมก็แบบ เอาวะ คุณแอเธอร์สู้แล้ว คุณแอเธอร์สู้แล้ว เราจะไม่ยอมแล้ว แล้วผมก็ เจอฉากนี้ผมก็ oh my god แปลว่าต้องมีอะไรต่อ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันในไลฟ์คุณแอเธอร์กันต่อนะครับ อุ้ยผมประทับใจ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เพลงนี้พี่นุ่มเป็นคนทำใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไง music พี่นุ่ม vocal คุณแอเธอร์ lyrics เป็นพี่นุ่มนะครับ อุ้ย background vocal เป็นพี่นุ่มกับพี่แฟมก็ว่าอยู่เสียงสวยมาก เสียงผู้หญิงที่ซ้อนข้างหลังสวยมากนะครับโอ้ดีมากดีมากนะครับอุ้ยผมชอบจริงๆ โอเค ยังไงก็ผมตั้งใจว่าจะแบบอัดสดนะตรงนี้เพราะงั้นแล้วผมจะไม่ให้คลิปมันยาวไปมากกว่านี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หรือว่าคลิปนี้อาจจะมีใส่ซับตามมาย้อนหลังนะครับ ยังไงก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิป reaction ของถ้วยด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบกันรักกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไม่ กดไลค์กดแชร์ให้คุณแอเธอร์กันเยอะๆนะครับ มาฟังเพลง Tiamat กันเยอะๆ ผมชอบมาก ผมชอบคุณแอเธอร์มากๆนะครับ มาติดตามกันเยอะๆนะครับ คุณแอเธอร์ลอดมังกรสุดนุ่มฟูอุ้ยนี่ไงไลฟ์แล้ว โอ้ยโอ้เท่มากนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวถ้วยอาจจะขอหนีไปก่อนนะครับ ก็สามารถมาดูไลฟ์ re-debut ย้อนหลังได้ที่ช่อง a t l o t CH นะครับ ของค่าย ARP ยังไงก็แวะมาเจอกันได้นะครับกับคนคนนี้ คุณแอเธอร์เป็นคนน่ารักมากๆ น่ารักขั้นสุด เป็นคนนุ่มฟูอีกคนนึงเลยนะครับ ยังไงผมอยากให้ทุกคนได้ลองทำความรู้จักเขามากจริงๆ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ